สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ยายปังวันนี้นะคะ เราจะมาทำกล้วยฉาบกัน กล้วยลูกไม่สวยนะคะ ลูกขี้เหร่แบบนี้นะคะ เราเอามาทำกล้วยฉาบได้นะคะ ก่อนอื่นเนาะ
เราก็เตรียมน้ำไว้แล้วค่ะยายปังก็ใส่เกลือลงไปหนึ่งถุงแบบนี้เลย
อันนี้ใส่ไปแล้วเนาะเราก็คนคนคนให้เกลือละลายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปอกกล้วยกันค่ะยายปังก็ปอกกล้วยเสร็จแล้วนะคะ ที่ยายปังเอาเกลือใส่ในน้ำเนี่ยค่ะ ไม่ให้กล้วยดำ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เวลาทอดเนี่ยค่ะ กล้วยจะออกสีสวย เราก็มาล้างนะคะ เราก็มาสไลด์กล้วยเป็นแผ่นบางๆนะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปทอดเนี่ยค่ะ แล้วเราก็มาตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไป คือน้ำมันปาล์มนะคะ ที่ใช้ทอดกล้วยนะคะ ใช้ไฟแรงปานกลางนะคะ ให้กล้วยของเรานะคะ เหลือง แต่ช่วงที่เราเอาลงใหม่ๆแบบนี้นะคะ ใช้ทัพพีหรือไม้ก็ได้ค่ะ คนให้กล้วยของเรานะคะ แตกออกจากกันนะคะ ที่เขาจับกันอยู่เป็นก้อนเนี่ยค่ะ ขยี้ขยี้ให้เขานะคะ แต่ขยี้เบาๆค่ะ เราก็ปล่อยไว้สักพักหนึ่งนะคะ ไม่ต้องขยี้อีกแล้วนะคะ เราดูว่ากล้วยเราเหลืองพอดีนะคะ เราก็เอาขึ้นได้เลยค่ะ พอกล้วยของเราเหลืองได้ที่แล้วนะคะ เราก็มาพักไว้นะคะ แล้วเราไปทอดจนหมดนะคะ นี่เหลืองสวยมากเลยนะคะ เราก็จะมาแบ่งนะคะ ทำกล้วยเค็มนะคะ ยายปังก็จะเอาใส่เกลือ ไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วแต่เราจะชอบเค็มขนาดไหนยายปังก็เอาใส่เล็กน้อยค่ะ เราก็จะมาคลุกนะคะ คลุกเบาๆ ยายปังก็ขอใช้มือเลยเนาะ เพราะว่าเราทำกินเองนะคะ ชิ้นของกล้วยนะคะ จะเล็กจะใหญ่ก็ผสมกันไปนะคะ เพราะว่ากล้วยของเราเนี่ยค่ะ เป็นกล้วยที่ลูกไม่สวยนะคะ เราก็จะเอาถุงใส่เอาไว้ หรือจะใช้โหลใส่ก็ได้ค่ะ ยายปังก็เอาถุงพลาสติกใส่เอาไว้เนาะนะคะ เราทำขายก็ได้นะคะ เอาใส่ถุงแบบนี้วางขายได้เลย
ต่อมานะคะยายปังก็จะทำรสหวานค่ะ เอาน้ำใส่นิดนึงนะคะ แล้วก็เอาน้ำตาลทรายใส่ เราก็กะเอานะคะ เพราะว่ากล้วยของเราที่เราจะคลุกน้ำตาลเนี่ยค่ะ มีมากมีน้อยนะคะ เราก็เคี่ยวน้ำตาลไปนะคะ ให้เป็นฟองแบบนี้เลยนะคะ เคี่ยวจนกว่าได้ที่นะคะ ตอนนี้เขายังไม่ได้ที่เพราะว่ายายปันยกลงนะคะ ก็ยังเป็นสายน้ำอยู่เลยนะคะ เป็นสายแบบนี้อยู่ ยังไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเคี่ยวไปอีกสักพักก่อนค่ะ ให้สังเกตดูนะคะ น้ำเขาจะน้ำตาลเนี่ยค่ะ เขาจะออกเป็นฟองสีขาวๆแบบนี้ แล้วก็ก็จะเกาะกันเป็นก้อนหน่อยๆเนาะ เดี๋ยวปังก็จะไปปิดแก๊สนะคะ ปิดแก๊สเลย พอปิดแก๊สแล้วนะคะ ยายปังก็จะเอากล้วยที่เหลือค่ะ ใส่ลงไปเลย ใส่ตอนที่น้ำตาลเราร้อนอยู่นะคะ เอาใส่ให้หมดเลยที่เรากะเอาไว้เนาะ เราก็ใช้ไม้หรือทัพพีของเรานี่แหละค่ะ
นะคะเราก็ใช้
สองอันเนาะ แล้วก็คลุกเบาๆนะคะ ถ้าเกิดคลุกแรงเนี่ยค่ะ กล้วยของเราที่เขากรอบอยู่แล้วเนี่ยค่ะ เขาจะหักป่นไปเยอะนะคะ เดี๋ยวปังก็ใช้เบาๆคลุกไปเรื่อยๆนะคะ น้ำตาลเขาก็จะเกาะที่กล้วย ส่วนใช้น้ำตาลคลุกแบบนี้นะคะ เป็นสูตรโบราณ เพราะว่ายายเนี่ยค่ะ พาทำกินตั้งแต่เด็กๆเนาะส่วนน้ำตาลนะคะ พอแห้งแล้วนะคะ เขาจะเกาะกับกล้วยของเรานะคะ เห็นไหมคะ สีขาวๆเล็กๆค่ะ เนี่ยค่ะ เขาจะจับกับกล้วยแบบนี้นะคะ จะกรอบมากเลยนะคะ ถ้าเราเกิดเราคลุกตอนร้อนๆอยู่ ตอนที่กระทะหรือน้ำตาลร้อนๆอยู่เนี่ยค่ะ เดี๋ยวรอให้เย็นแล้วเราก็แพ็คใส่ถุง เก็บไว้กินเลยนะคะ ลองไปฉาบกล้วยดูนะคะ สูตรโบราณนะคะ หรือว่าเราจะคลุกน้ำตาลก็ได้ หรือว่าเราจะเอาเกลือโรยก็ได้นะคะ ทำได้สองวิธีเลยค่ะ จะทำขายก็ได้ หรือว่าทำไว้เก็บกินที่บ้านของเราเนาะ เราไม่ต้องไปซื้อนะคะ กรอบอร่อย กล้วยไม่ดำ น่ากินค่ะ ลองทำดูนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ